เอานะครับ นี่คือกิจกรรมว่างๆของหอพักเขมชาตินะครับ ที่เราสร้างกิจกรรมมาด้วยกันนะฮะ โดยมีนำโดยอรวรรณธนานคำรองมาแล้วก็เป็น ชื่อว่าไหนวะ ชื่อว่าไหนวะ
จิรายุ
จิรายุนีลมน ต่อมา
สวัยวัสดุ
สวัยวัสดุพ่อมันนะฮะ อันนี้ก็ล่ะ จุไรวันอาสาฮะ ต่อมาพี่นกนะฮะ ได้ยินว่าเพื่อนๆเรียกว่าลูกนกคุ้มน้อยนะฮะ ต่อมากิจกรรมของผู้ชายนะครับ ก็ไม่ได้ทำอะไรมาก ก็นั่งดูผู้หญิงนะฮะ กรุณาอย่าใส่เขินๆนะฮะ ฮะ นะฮะ คือนี่ก็คือดนตรีที่ให้ความสนุกสนานเพลิดเพลินนะฮะ ดูรองเท้านะฮะ บางคนก็สีชมพู บางคนก็สีดำนะฮะ ปกติก็ไม่ได้ลดเท่าไหร่หรอก เพราะว่าเต้นเสร็จมันก็มากินนะฮะ
นี่มันเหมือนนะ
ฮะ เพลิดเพลินมิวสิกรายงาน สบายดี